สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ป้านาอาทุกท่านสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พระธาตุอินแขวนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาโพธิวงศาจริยารามนะคะ พุทธอุทยานดอยผาสวรรค์เฉลิมพระเกียรติรเก้าพระธาตุอินแขวนจังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมพระธาตุอินแขวนกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะทุกท่าน เชิญค่ะ
ขึ้นดอยแล้ว
นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นครั้งแรกของนันจังนะคะ ที่ได้มาที่นี่ เชิญค่ะคุณป้า เชิญเลยค่ะ
ค่ะไปก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ คือตลอดทางที่นันจังได้ขึ้นมาที่พระธาตุอินแขวนนะคะ ก็คือรายล้อมไปด้วยธรรมชาติต่างๆนะคะ ติดอันดับ หก วัดที่น่ามาที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็โอ้ได้มาเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเนี่ยกล้องแพนลองแพนไปดูนะคะเนี่ยต้นไม้เยอะมากๆเขียวขจีไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างบนก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธธนวรัตน์มหาราชนะคะ เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าเช่นกัน ก็จะมีเป็นจุดชมวิวนะคะ ขึ้นไปสักการะได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดินระวังนะคะทุกท่าน ตากล้องเดินระวังนะคะ <laughs> ทางมันค่อนข้างชัน ต้นกล้วย เยอะมาก ต้นกล้วย ต้นกล้วยอีกแล้ว เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนกัน โอ้โห ตากล้องจะขึ้นได้ไหมคะ ตากล้องขึ้นได้เนาะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ตากล้องขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพบรรยากาศข้างบนกันนะคะค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ไปนมัสการสมเด็จพระพุทธนวรัตน์มหาราชนะคะ ก็คือที่นันจังให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็หมอกอาจจะหนานิดนึงนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ อันนั้นคือเอ่อพระผุดนะคะ เป็นองค์เป็นองค์พระผุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ชอบจังเลยบรรยากาศธรรมชาติ <laughs> ค่ะ นี่นะคะนี่เราก็จะให้กล้องก็อาจจะแพนไปแพนมานะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศธรรมชาติรอบๆนะคะ ก็จะเป็นทางเดินขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศรอบๆก่อนที่จะขึ้นไปนมัสการพระธาตุอินแขวนนะคะ คุณป้า เป็นยังไงบ้างเจ้า
เจ้า
สดชื่น
นั่งชมวิวธรรมชาติ
<laughs> สด สดชื่นใช่ไหมเจ้าสดชื่น
เจ้าสดชื่นสบายมาก
เจ้า เดี๋ยวขึ้นไปนมัสการ
เจ้า
พระกันเจ้า เจ้า
ชื่น
สดชื่น
อาหารตาอาหารใจ
อาหารตาอาหารใจ
เออที่ข้างบน
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพระธาตุอินแขวนที่ขึ้นข้างบน
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก็จะมี ก็จะมีทางไปพระธาตุอินแขวนทางนี้ แล้วก็อันนี้คือพระธาตุชเวดากองจำลองนะคะ อืม ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ค่ะ พระธาตุอินแขวนที่นะคะ เป็นแบบจำลองจากประเทศพม่านะคะ เรายังไม่ได้ไปเอ่อพระธาตุอินแขวนของจริงนะคะ ที่ประเทศพม่าแล้วก็มาที่เมืองแพร่นะคะ โอ้โห ชันเหมือนกันนะคะเนี่ยบันได เออนี่นะคะนี่ค่ะกล้องกล้องซูมนี่นะคะ พระผุดค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมใกล้ๆกันนะคะเดี๋ยวจะไปนมัสการ เราไปกันทางไหนดีคะตากล้องไปพระบาทก่อนหรือว่าไปพระผุดก่อนดีคะพระบาทนะคะ ไปค่ะไป ถามตากล้องนะคะ เพราะเราไม่รู้เหมือนกันเราจะไปทางไหนดี รอยพระพุทธบาทมหัศจรรย์นะคะเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนเพราะมันใกล้กว่านะคะ ฮู อ้าวอึบ <laughs> อึบ <laughs> แข็งแรงเจ้าทุกคนแข็งแรง เจ้า คุณน้าเป็นยังไงบ้างคะ สู้สู้ สู้สู้ <laughs> fighting นี่นะคะ พระพุทธบาทมหัศจรรย์นะคะ เดี๋ยวเราให้ตากล้องขึ้นมาถ่าย ค่ะก็เมื่อกี้เราไปชมรอยพระพุทธบาทมหัศจรรย์มานะคะ เป็นจำลองนะคะก็คือก็สวยงามดีนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นพระพุทธชยันตีมหัศจรรย์มหัศจรรย์นะคะ ขออภัยค่ะพูดไม่ชัดเลย พระพุทธชยันตีมหัศจรรย์นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางทางนี้ก็จะไปพระธาตุอินแขวนข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน แล้วก็จะเป็นทางนู้นก็จะไปพระธาตุชเวดากองนะคะ พระพุทธชยันตรีมหัศจรรย์นะคะ น่าจะใช่ค่ะ ก็คือเป็นเป็นพระผุดนะคะ ก็คือผุดออกมาจากหิน เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยค่ะโอ้ตรงนี้มีวิวด้วยค่ะ ก็เป็นองค์พระผุดนะคะ สวยงามมากๆ งดงามมากๆเลยนะคะ เหลืองทองเหลืองอร่าม สาธุค่ะ ว้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมพระธาตุชเวดากองจำลองกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะก็คืออันนี้ก็เป็นพระธาตุชเวดากองจำลองมาจากพม่านะคะ ก็นันจังเคยไปที่ชเวดากองที่ประเทศพม่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะคะ ตรงตัวไอไปรับชมกันได้นะคะ ก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับชเวดากองนะคะ ก็ไปฟังไปฟังได้นะคะ ไปรับชมได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการกันนะคะถอดรองเท้าก่อน เข้ามาเลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ คือด้วยความที่มันตั้งอยู่ตรงทำกลางแบบกลางธรรมชาติเลยค่ะ บรรยากาศมันก็เลยดีมากๆเลยนะคะ คือที่นี่ติดอันดับเจ็ดนะคะ เป็นบรรยากาศโอโซนที่ดีที่สุดนะคะ คือเป็นอันดับหกที่เป็นวัดที่น่ามามากที่สุดนะคะ ในประเทศไทย นี่นะคะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้ก็จะมีนี่คำไหว้พระธาตุชเวดากองนะคะ ค่ะแล้วก็เขาก็จะให้เอ่อเวียนนะคะสามรอบ ไปค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวถ้านันจังเวียนสามรอบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะก็ระหว่างนี้ก็ไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ค่ะก็หลังจากที่เราได้ไปนมัสการพระธาตุชเวดากองจำลองกันนะคะแล้วก็กำลังจะขึ้นไปนมัสการพระธาตุอินแขวนจำลองกันแล้วค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะนันจังได้พบกับนี่ค่ะพืชผักสวนครัวบนดอย มันแบบโหโตอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะเนี่ยผักชีเต็มเลย อันนี้ผักอะไรคะตากล้อง อันนี้อ๋อผักกาดเหรอคะผักกวางตุ้งหรือเปล่าผักกาดนะคะอันนี้ก็ผักกาดเขียวนะคะคือแบบ เขียวขจีอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะสวยงามมากๆเลยนี่นะคะก็เป็น เนี่ยแหละค่ะบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมพระธาตุอินแขวนกันดีกว่าค่ะ อ่านี่นะคะก็ คือทางขึ้นพระธาตุอินแขวนนะคะแต่ว่าฝั่งนี้ก็เนี่ยค่ะพระอินทร์ ตรงนั้นนะคะ นั่นนะคะพระอินทร์ ก็คือพระอินทร์แขวนนะคะก็คือ เนี่ยแหละค่ะพระธาตุอินแขวน พระอินทร์ <laughs> นะคะ อ๋อนี่คือ พระพุทธรูปศรีวลีนะคะคือพระศรีวลีนั่นเองค่ะงดงามมากๆเลยนะคะแต่ตีฆ้องสัก สามที อ่า เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการพระธาตุอินแขวนกันนะคะไปค่ะตุงมหามงคลสิบสองราศีนะคะอันนี้เป็นไม้สักนะคะงดงามมากๆเลยนะคะนี่ นะคะก็มีคนมาสร้างถวายนะคะสวยงามมากๆมีทุกๆราศีเลยนะคะก็คือครบเลยสิบสองนักกษัตริย์นะคะ ว้าวไม้สักหมดเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะไม้สักหมดเลยไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมพระธาตุอินแขวนกัน นี่นะค ก็คือ พระธาตุอินแขวนมหาโพธิสัมฤทธิ์นะคะ เป็นการจำลองจากประเทศพม่านะคะ ก็สวยงาม <laughs> เอ๊ะ
อ๋อพนงกับห้อง
มีคนญาติโยมเราตีฆ้องตีระฆังกันเต็มเลย คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้างคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปพระธาตุอินแขวนที่พม่ามาที่แพร่ก่อน
ก็ดี
รู้สึกไงบ้างคะ
ดีค่ะดี ก็
ดีนะคะ
มาเยี่ยมชมมากราบไหว้นมัสการที่นี่ก่อน เตรียมตัวเพื่อจะเดินทางในอนาคตวันข้างหน้า
ค่ะ แล้วเป็นไงคะธรรมชาติบรรยากาศธรรมชาติ
อ๋อค่ะ ก็รู้สึกมันสูงไปนิดนึงเสียวๆ
<laughs> ส่งไปนิดนึง
ดีค่ะดี
นี่ค่ะ แต่ว่าเราได้มานมัสการพระธาตุอินแขวนไม่พอนะคะ เรายังได้ขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ
ถาม
สุดยอดเลย
คุณลุง
คุณคุณลุงมาเป็นครั้งที่สองแล้ว ใช่ไหมเจ้า
คุณลุงช่วยเป็นลูกศิษย์
<laughs> วันนี้คุณลุงมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งนะโมสามจบสวดมนต์กันนะเจ้า ค่ะก็ที่พระธาตุอินแขวนนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ คือเราได้ไปชมพระพุทธรูปหลายองค์มากๆเลยนะคะ ก็คือสวยงามมากๆ แถมบรรยากาศรอบๆ ก็สวยงามเช่นกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆ แสงแดดอ่อนๆ น่าจะไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะคะ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้ก็มีพี่ป้าน้าอามากันเต็มเลยนะคะ มาด้วยกัน ค่ะ ไปค่ะทุกท่านเดี๋ยวได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาจบคลิปกันฝั่งนี้ดีกว่านะคะ จบคลิปกับธรรมชาตินะคะ ก็นันจังเป็นครั้งแรกนะคะ ที่นันจังได้มาที่นี่ ในอนาคตก็คิดไว้อยู่นะคะ ว่าอาจจะได้ไปนมัสการพระธาตุอินแขวนที่ประเทศพม่าจริงๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย